ซีมาประชุมกับทีมนูเบียนะคะ International นะ กับคุณหมอจากทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่ มีหมออ้อด้วยครับหมอโจ้หมอเบลนะครับและหมอกล้องนะ
นี่จากคุณหมอทีมไทยแลนด์ใช่ไหมคะ
ใช่ ธนรัตน์ครับ
ปี สองพันยี่สิบสอง หมอได้เจอกับคุณอเล็กซ์ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ของนูเวีย นูเวียเริ่มจากอิตาลีปี สองพันสิบสอง จนขยายไปหลายประเทศทั่วโลก ส่วนสำคัญของฟิลเลอร์นีเวียคือ พี อี จี ที่มีอายุยาวนานถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปี นูเวียจึงใช้ พี อี จี มาแทนที่ บี ดี ดี อี ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของอาการบวมๆยุบๆจากฟิลเลอร์ พี อี จี เป็นตัวเชื่อมพันธะหรือ cross-linker ในฟิลเลอร์นีเวียที่มีความปลอดภัยสูง ไม่ทำให้เกิดอาการบวมๆยุบๆ พี อี จี มีโซ่ยาวกว่าทำให้โมเลกุลมีความยืดหยุ่นสูง และ พี อี จี ยังมีเซลล์เทคโนโลยีที่ทำให้ฟิลเลอร์นีเวียไม่เกิดการอักเสบ จึงทำให้ฟิลเลอร์นีเวียมีความปลอดภัยสูง
Uh, today we know the trend is dinner, the lunch, but also the scientific program. And
C from Thailand.
Your favorite filler or product? You could tell that uh, any.
Yes, for intense, uh, intense L V and stimulate Lab Hydro Deluxe.
Nubia for you.
The first is P E G instead of B D D E, safe for every patient. And second is a calcium hydroxyapatite. Uh, it's a make collagen and, and particle is very small. Where we created.
Yeah.